ใกล้ถึงวันอะะไรนใกล้ถึงวันเกาดแล้วอ๋อวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบสี่ยี่สิเราไปใช่ไหมเราไปเราไปก็ก็น่าจะเป็นวันวันวันที่เท่าไหร่อะยี่สิบสี่พฤษภายี่สิบสี่พฤษภาก็ไปหาไปแล้วก็ น่าจะเป็นวันที่ไม่ได้ถ่ายละครด้วยจริงๆปรนันานแล้วคิวละคก็ว่างค่ะไปอยู่แล้วค่ะคแล้วเทียบคิวว่างเลยจริงๆคิวมันว่าจริงๆนะแปลกมากเลยเวลาตอนที่ครั้งที่แล้วอ่ะก็คือละครไม่มีเฉพาะวันนั้นพอดี<ช>อแล้วถ้าเกิดเป็นวันที่สี่ก็คือละครว่างจริงๆพอดีด้วยถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือถือว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่แบบเออเราว่ามันก็เดสตินี่ด้วยนะของการที่ว่างพอดีค่ะส่วนตัวตอนที่เขาสรุปปิดคดีเราได้ เ็นแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เป็นหนึ่งคนสนิทก,กับเป็นโมอะไรเงี้ยรู้สึกว่ารู้สึกยังไงหรคะก็ได้เห็นใช่ไหมรู้สึกอย่างที่ทุกคนรู้สึกแหละอ่ะเราเราก็คงจะพูดว่ารู้สึกเท่าที่เท่าที่เรารู้สึกเหมือนกับทุกคนนะคะแต่ว่าถามว่าเราทําอะไรไม่ได้เท่าที่เราก็ดูตามที่ที่เขารายงานมาเราก็รับทราบแล้วก็ มันทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการของของกฎหมายอยู่แล้วค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ในใจก็คือความดีของโมความรู้สึกภาพที่เราจำแค่นั้นสิ่งที่ตอนนี้ที่เราจะทำได้สำหรับทุกคนนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าวันที่24น่าจะเป็นวันที่หลายท่านน่าจะไปกันเยอะมากแล้วมันจะเป็นวันที่มันน่าจะเป็นวันหนึ่งที่เป็นจารึกไว้ว่าแบบ มีดาราท่านหนึ่งที่พอเสียชีวิตแล้วมันเป็นอะไรที่จารึกจริงๆแล้วก็จดจำจริงๆแล้วถามว่าต่อให้มันจะเกิดอะไรก็แล้วแต่นะนะว,วันนี้ต้องบอกว่าโมโมคงไปอยู่จุดจุดไหนสักสัก,สกที่ในในไม่รู้สักที่อะคะ่ะแต่ว่าเราก็ หวังว่าเพื่อเราจะอยู่เขาเรียกว่าตอนนี้สงบแล้วอะเราอยากให้เพื่อเราสงบได้จริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่ากระบวนการจะเป็นยังไงหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะถาม่าณตตอนนี้ก็ก็รู้สึกไม่รู้จะพูดอะไรอจริงๆก็อยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับการต้องยอมรับนะเ <ๆ S 2> พราะว่าถ้าไม่ยอมรับก็มูฟออนไม่ได้แบบแบบที่ทุกคนเป็น,นะคะต้องต้องมูฟออนให้ได้แล้วก็ ต้องรู้สึกว่าอันนี้คือคือคือเป็นสิ่งที่ที่เขาเรียกว่าอะไรต้องเคารพต้องเคารพทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะคะเท่าที่จะทำได้แต่ว่าก็ก็ไปร่วมใจแล้วก็ส่งพลังให้โมครั้งสุดท้ายด้วยกันละกันวันที่สี่ค่ะก็จริงๆที่อยากจ,จะไม่สามารถเข้าไปเยอะคนเยอะเนาะน่าจะคนเยอะมากก็ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปในนั้นไม่ได้จริงๆก็ อยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ส่งจิตให้โมโมรับรู้นะคะที่ว่าย้อนหคือวันที่เาตำรวจแเร้คะหมือนเราจะโพสต์าเี่ยบทสรุปคื้ใช่มหลายคนก็สงสัยก็คืออะไรคือคือต้องบอกเลยนะเพราะบ,บทสรุปมันเนี่ยมันยาวมากช่วยสรุปให้หน่อยคือใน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 เ จะมีคนที่อัปเดตจะมีส่งมาใน DM ตลอดเวลาแล้วพี่พี่อัปเดตพี่พี่ดูนี่สอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกว่าบทสรุปมันคือยังไงกันแน่ไม่ไม่ใช่เราพูดว่าอะไรนะบทสรุปคือยังไงก็คือช่วยอธิบายแล้วก็เขียนใต้โพลว่าช่วยบอกให้หน่อยอัปเดตให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงก็เลยมีแฟนๆน้องๆพี่ๆค่ะเขียนยาวเลยว่าสถานการณ์อัปเดตยังไงอันนั้นคือเล่าความให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จริงๆก็ยังยังณณนะปัจจุบันก็คือยังไม่ได้อ่านนะว่าตกลงมันสรุปว่ายังไงกันแนะ่ค่ะแล้วก็ววมีข่าวบางตอนที่ตำรวจก็เหมือนโป๊ะแตกเองเหมือนกันที่เอารูปจากอินเทอร์เน็ตอันนั้น <ๆ S 1> ยูในทวิตเตอร์เหมือนกันค่ะแต่ว่าเท่าที่เราเห็นก็ไม่ได้เข้าไปดูแบบดีเทลในข่าวอะแต่เราเห็นแบบมันพาดหัวเห็นอยู่เหมือนกันต้องัดใจเราเลยแมว่าเออพอสรุปมันคืออะไรกันแน่ขนาดลูกเอามาจากอินเทอร์เน็ตคือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าแบบ ไม่มีอะไรที่เราจะแบบรู้ได้จริงเลยอ่ะจริงๆคือคือเท่าที่เสพอะ่ะก็เสพตามมนทวิตเตอร์เหมือนทุกคนนะคะแล้วก็ดูผ่านดูผ่านแล้วก็แบบเฮย้ยอันนี้จริงไหมอันนั้นอันนี้หรือข่าวนี้จริงหรืออันนี้ไม่จริงคือมันมันไม่เรียกว่าเปิดผ่านก่อนละกันแล้วก็ดูดูรวมมดูข่าวรวมค่ะแล้วการที่แบบสุดท้ายแล้วร่างของที่เราต้องเข้าแล้วอย่างเงี้ยความจริงมันก็อาจจะถูกตัดไปสักคืนแล้วเพราะว่า พี่ก็ไม่รู้ว่าแบบคือคือมันก็เป็นสิ่งที่จริงๆถ้าอันนี้ขอขออน,นุญาตพูดน,นะคะถ้าพ่อโมอะถ้าถ้าพ่อโมออยังอยู่พ่อคงจะแบบช่วยเคลียร์หรือว่าช่วยดูอะไรเงี้ยคะ่ะแต่โมไม่มีใครที่แบบเราไม่รู้ว่าแบบคนที่จะแบบมาดูตรงนี้จริงๆอะคือใครใครคือคนที่ดูเรื่องนี้จริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลย เลยเลยไม่รู้ว่าโอเคถ้ามันจะเป็นไปในรูปแบบนี้เราต้องยอมรับนะเพราะว่าเราไปดึงชีวิตโมกลับมาไม่ได้แล้วอะเราเคยหวังนะว่าเหมือนในละครป้าท,ที่แบบโมซ่อนตัวอยู่แล้วแบบ mm hmm. ให้ทุกคนคล่คลายเสร็จแล้วโมบอกฮัลโหลฉันอยู่นี่อนะไรเงี้ยคือคลิดแบบนั้นแล้วมันก็มองในมุมที่แบบเออโมอาจจะแก้งอยู่ก็ได้อันนี้คือพูดกันขำๆนะคะว่าแบบเออเราหวังว่าให้มันเป็นแบบนั้นมันจะรู้สึกดีที่ ที่ที่เป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่ามันก็คือเราเอาชีวิตเพื่อนกลับมาไม่ได้แล้วว่ามันมันต้องสิ่งที่เราคาใจก็ต้องปล่อยไปอย่างน,นั้นแหละเนาะมันก็ต้องปล่อยไปแล้วก็เราต้องเคารพนะคะเคารพสิ่งที่มีกติการหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นเราต้องเคารพเพราะฉะนั้นเราก็เป็นคนอยู่ข้างนอกก็ทำได้ดีที่สุดก็คือส่งส่งจริงๆในกลุ่มแก๊งเพื่อนสม มอต้นกับพิงกี้เขาก็อยากคาใจยังได้คุยกันเรื่องพวก,กนี้ด้วยคหคะว่าแบบมีบางอย่างที่มันติดอยู่เพื่อนเหรอคะคุยกันตอนแรก<ะ>คืออย่าอย่าถามว่าเพื่อนเลยคนรอบข้างนี่แหละที่เจอกันทั่วไปอะค่ะช่วงแรกๆจนถึงประมาณ2เดือน<ะ>อันนี้มันเข้าเดือนที่3แล้วถูกปะ่ะสองเดือนที่เราอัปเดตกันใช่ปะะ่ะคะมันก็อัปเดตและอัปเดตกันแบบวิเคราะห์ด้วยซ้าแต่ว่าณปัจจุบันมันผ่านมา3เดือน ไอความที่เราจะนิ่งนอนแบบไม่ไม่ได้ติดตามมันก็ไม่ไม่เชิงขนาดนั้นแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปไปสืบอ,อะไรได้ขนาดไหนแล้วอ่ะคือมันเราดูเป็นคนนอกไปแล้วเราฟังแล้วเราแบบโอเคถ้ามันใช้คำว่า let ด t ิโก่ดิวนั้นได้ไหมอะหรือว่าจะเป็นคำแบบว่าเก็บไว้ในใจแต่ส่งใจไปให้แล้วเราก็ทำได้ดีที่สุดก็คือส่งพลังงานดีๆแล้วก็ อธิษฐานจิตให้กับเพื่อนเราได้มากที่สุดทําสมาธิให้กับเพื่อนเราปล่อยใจปล่อยทุกอย่างแล้วก็ทําสมาธิสิ่งที่จะทำให้ให้เพื่อนเราได้ดีที่สุดนะตอนนี้คือทุกคนในประเทศอะค่ะสนใจแล้วก็อธิษฐานจิตจริงๆนะคะให้โมอันนั้นคือสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้บอกว่าถ้าคุณพ่อพ่อโสยังอยู่คือพ่อโสจะต้องเป็นแบบหนึ่งคนที่ทุ่คนที่ทำให้คุณนโจนถึงที่สุดใช่ไหม แน่นอนเพราะว่าตั้งแต่เด็กพ่อก็ไปส่งโมที่โรงเรียนทุกวนันไปทํากับข้าวให้โมอะไรอย่างนี้ค่ะคือคือเห็นว่าพ่อ,พอเห็นโมเป็น,นว่าโมอยู่กับพ่อตลอดเราเราเห็นเพราะว่าเราเพราะว่าเราเอะโตมากับเขาเราจะเห็นแล้วเราก็ล้วก็คิดว่าพ่อถ้าพ่ออยู่อะพ่อคงจะพ่อคงจะจะอยู่ข้าง,างๆแบๆบแบบพี่สัวพี่เห็นหน่อย นิดนึ่งไม่เหมือนคนบนเรือพยายามแบบว่าออกมาฟ้องคนที่พยายามปกป้องโมงอะไรอย่างเงี้ยตัวเราคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยเรื่องเนี้ยจะบอกว่าเป็นสิ่งที่แบบคืออัปเดตเอาจริงนะอัปเดตดูดูข่าวนี้ในติ๊กต็อกดูข่าวนี้ในติ๊กต็อกเพราะว่าจะมีคนเล่าข่าวแล้วเราก็ดูข่าวว่า <laughs> มีคำถามขึ้นมาได้ยังไงขึ่ไหนเพิ่งเชมาอะไรเงี้ยคือแบบอันนี้ขออันนี้คือนี่คือเป็นแบบชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองเลยนะคือดูข่าวเหมือนแบบเฮ้ยมันอะไรกันอ่ะมุ่งเหมือนกันอ่ะคือคือแบบตามไม่ทันเอาจริงก็คือเอาเนี้ยพรุ่งนี้ก็คือเป็นข่าวใหม่ละคือไม่รู้จริงๆว่าแบบสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็เขาฟ้องอะไรกันบ้างคือไม่รู้จริงๆรู้แต่ว่าดูมาดามปันนี่นะคะมาดามปันนี่เขาอัปเดตข่าวแล้วก็ อ๋อมาดามเล่าข่าวแบบนี้เราก็ดูดูที่เขาเล่าอ่ะ,ะแล้วก็โอเคโอเคมันมันเป็นอย่างนี้หรออย่างเงี้ยค่ะเรื่องราวดีๆบ้างแบบอยากทำอะไรให้กับม,อม,มูอบ้างไหมอะไรเงี้ยเพราะเห็นุเพื่อนเขาก็อยากดูตัวแล้วทำสิ่งดีๆให้อะไรเงี้ยที่นั่งสมาธิค่ะนั่งสมาธิคือไม่จำเป็นจะต้องเป็นศาสนาอะไรนะนั่งสมาธิก็คือการที่หลับตาแล้วก็อยู่ในสภาวะาที่รู้สึกว่าเรานิ่งสุดแค่นั้นเองแล้วก็ทำได้ทุกวันแล้วก็ส่ง ส่งไอ้ไอ้ความคลีนในตัวความพลังงานดีๆให้โมอ่ะค่ะในสภาวะนิ่งๆของเราส่งให้ทุกวันทุกวันนะที่ทําได้แล้วก็เวลามีเวลาว่างจะนึกถึงโมในในในขณะจิตที่เรารู้สึกว่าเราเราไม่ได้คิดเรื่องอื่นนะคะจะทําแบบั้นทำได้ร<ม>จริงท <obwohl S 1> ี่สุดไมไม่เคยฝันแล้วก็หนูพยายามอยากให้มาให้มาฝันให้มาอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นเลยค่ะไม่เคยไม่เคยมาหาเลยค่ะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะ